ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะ มา รีวิวรีไก่ตันจากร้านวีซีช็อปนะไอดีนี้เลยไก่ตัน จับคู่เด้ง เยอะ2,450 แม็กเนี่ย ส่วนกีตาร์โบ๊กได้รหัส 100% ซึ่งผมซื้อมานะ จะทำการเข้าไปดูเลย แล้วก็อันนี้คือเพื่อนในไอดีผมนะ ไม่ใช่เพื่อนที่ติดมาในรหัสนะไม่ใช่นะ โอเคเดี๋ยวไปรีวิวใน Blox Fruits กัน ว่ามีอะไรกันบ้าง เราเรียกว่ารหัสนี้ แอบ spoil ไปเลยแล้วกันว่ามันมีผลแดง มาดูกันว่ารหัสนี้ จะโหดหรือเปล่า เข้ามาแล้วครับทุกคน โอ้โหมีฮาคิลุงไหมเนี่ย ไปเช็คต้องไปเช็คต้องไปเช็ค วะ ไอ้เครื่องเควี2 แอดมินวี2หมัดก็อต พระพระตื่น ตื่นครบไหมเนี่ย เปลี่ยน skill เดียว เปลี่ยน skill เดียวเปลี่ยน skill เดียวมี skill นี้ด้วย โอ้พลัส โอ้ เวลตันนะ2,550สูงสุด เฟกเมนต์9,000 95,000 95,000โอ้โหโอ้มีกระจาย ดาบเป็นเรียนจ้าโอ้นี่300พร้อมใช้ 37พร้อมใช้อันนี้ว่าพร้อมใช้พร้อมใช้ พร้อมใช้อันนี้พร้อมใช้พร้อมใช้พร้อมใช้นี่หนึ่ง รอบดาบ 38นี่ก็40คาปูชาใช้ไปคาปูชา คาปูชาออกมาแทนพาปาสิ แต่ไม่รู้ผมไม่ชอบคาปูชาแต่ไม่ใส่แล้วไง โอ้มีหมวกแอดมินตีแอดมินแล้วด้วยมีพวกตามีหมวก มีผ้าคลุมอันเตอร์ค่อยผลแดงทุกคน ชาโดว์แล้วก็ผลตีนหมี บาเรียยางไดมอนด์ ผลไฟผลแซน นี่มีผ้าคลุมกระจกกระจกนั้นของวีซี โอ้โหมีกระดูกเหลืออยู่นิดนึงมีโคมไฟตรงนี้ ก็ถือว่ารหัสตรงอยู่นะ เอาใส่เลยนี่ใส่ดาบ พามันต้องใส่ดาบอยู่แล้วนะ นี่เหรอสลามตึงๆถือว่ามีผลถาวรไม่น่ามีหรอกเนาะ จะมาเช็คทำเพื่ออะไรมันไม่มีหรอก ไม่มีหรอกทุกคนว่าแต่ผลอะไรขายอะ แมกมา ส่งผลอะไร ได้ผลอะไร ถ้าได้ผลแดงมานี่ทุกคนดวงดีเพราะว่า รหัสนี้ ไม่รู้ว่าจะแจกไหมก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะเก็บไม่รู้ว่าจะแจกหรือเปล่า ว่ามันดึงกับรหัสหลักนะทุกคน ถ้า อาจจะแจกก็ได้ถ้าคนดูกด ไลค์ถึง30ไลค์เฮ้ย what the fuck มันดีเกิน สีดำละ ไปละไปละ ตีหนวดดำสักหน่อยละกัน วงเกิดนะบางที สุ่มผลได้ผลเกลือๆทั้งนั้น เก็บกล่องปุ๊บได้เลยที่เสียงหนวดดำเดี๋ยวเวลาเสียงหนวดดำแล้ว ไปเลย ชาฮู ปลาว่ายน้ำได้ใช่ไหม โอเคงั้นก็ easy เลย easy การเดินทาง ผลผ้าน่าจะตีไหวอยู่นะ ว่ามันพระตื่นได้ไง ไปกันเลย ปิดคลิปด้วยการตีหนวดดำ เรามาตีหนวดดำหรือเรามาแจกรหัสไก่ตันกันแน่เนี่ย ไปกันเลยไปเลยไปเลย ยาฮูยาฮูรหัสหลักยังไม่ตันเลยนะ2544 2544เลยรหัสหลักนะ เอามาดิ การเซฟเลย บอสหนวดดำเกิดแล้วครับจังหวะนี้ตีเลยละกัน ตีเลยละกันตีเลยละกัน ก่อนที่คนจะมาแย่ง จะบอกแล้วผมจะตีคนเดียว ยังไงยังไงยังไงมีคนมาแล้ว เขากำลังมาเขากำลังมาแล้วคน ต้องรีบตีต้องรีบตีต้องรีบตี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 ให้โดดดำตายรีบตีให้โดดดำตาย ตึบตึบตึบรีบตีรีบตีรีบตีเลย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  รีบตีเลยรีบตีเลยรีบตีเลย damage เองไม่พอหรอก จะรีบตีจะรีบตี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  จึบจึบจึบผมต้องรีบตีหนวดดำมาทุกคนมันมาใกล้ถึงแล้ว ไม่นะ ทำ damage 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 เย้เฮ้ยได้อะไรอ่ะ ได้ฉายาเหรอ ทางขัดแย้ง อย่า PVP น้องพี่เงา เจ้าเหรอ เจ้าเหรอเอ็งเจ้าเหรอ หืม เราพันธมิตรไปไหนแล้วกัน ได้ผ้าคลุมเหรอ อ๋อได้ Dark Fragment แล้วก็ได้ Fragment ด้วย แล้วก็ เราจะได้ผ้าคลุมอีก เพราะว่าดาบเลโกโครีเวิร์กใหม่มันโหดมากเลย แต่ผมไม่รู้ ดูพวกฝูงคนที่มาตีไม่ทัน แบบ ทำไมจะมาตีไม่ทัน อะไรประมาณนี้ มั้ง ก็มาดีก็มาดี ไหนลองดูดาบเลโกโคที่มัน จะโกงอย่างที่คนอื่นว่าหรือเปล่า ไหนดูสิ ปานตะวันของแท้โอ้โห ปานตะวันของแท้เลยทุกคน ปานตะวันนะรอ ปานตะวันคอมโบเลยนี่หว่า ปานตะวัน โอ้โหคอมโบที9,800 9,900เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลองใช้ ดาบอันนี้ ว่า PVP ในเราคอมโบดิ คอมโบแบบ อ้าว ไม่โดน เอาให้ที่หมัดก็อตเล่นแรงจัง มา โอ้โห damage 9,000โอ้โหหมัดก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย แรงทั้งคู่เลยน่าจะเอามาคอมโบกันแต่ผมไม่รู้ว่า แปดโห โอเคผมว่าคลิปนี้ผมน่าจะเล่นไปเยอะและลาก่อนสวัสดีครับ